มีคุณแม่รายหนึ่งค่ะออกมาโพสต์คลิปนะคะ เผยภาพของห้องลูกสาวตัวเองค่ะ บอกว่าลูกสาวเนี่ยแต่งหน้าสวยๆเลย ออกจากบ้านปานนางฟ้า แต่เนี่ยคือสภาพห้อง โอ้โห อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะเขาออกมาโพสต์คลิปค่ะ เผยเห็นสภาพห้องนอนของลูกสาวตัวเองนะคะ แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า แต่งหน้าทาปากทุกวันออกจากบ้านสวยปานนางฟ้า ลูกสาวบ้านใดเป็นจังซี่บอเขาก็พูดประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าสวัสดีหนุ่มๆชาว TikTok วันนี้เราจะพามาดูห้องลูกสาวสุดสวยของเรา ดูให้จบแล้วค่อยตัดสินใจว่าสวยจริงไหม นี่คือห้องของลูกสาวสุดสวยเรียนอยู่ปวช 3 พร้อมกับเปิดให้ดูสภาพห้องค่ะ คุณแม่ถึงกับบอกเลยนะคะว่ามันนอนแบบนี้ทุกวันเลย แม่เลยขึ้นมาดูมาให้ดูสภาพให้เห็นเลยว่าห้องมันเป็นยังไงหนุ่มมาจีบเต็มเลย ก็เลยอยากจะฝากไว้ให้คลิป ใครที่แบบว่าอยากจะมาเป็นลูกเขยแม่ต้องขยันหน่อยแล้วกัน พร้อมกับแปะรูปของลูกสาวให้ดูไว้ด้วยนะคะ